การหลักฐานเป็นสองส่วนดีไหม
ครับ
ส่วนทางโลกกับส่วนทางธรรม
ครับ
ส่วนทางโลก ที่เราเชื่อกันว่าเอ๊ะภิกขุต้องใช้ต้องห่มจีวรไม่นุ่งเสื้อกางเกงหรือว่า ภิกขุทุกวันเนี่ยต้องนั่งสวดปาฏิโมกข์กันทุกกึ่งเดือนถ้าอยู่สี่รูปขึ้นไป
ครับ
ความเชื่อเหล่านี้ เรามีที่มาที่ไปอย่างไร นั่นก็คือหลักฐานที่มีอยู่ในโลก นะ นั้นหลักฐานที่มีอยู่ในโลกเนี่ยใครมีเอามาเลยเอามาเอามา เอามาเสร็จแล้ว เอามาเทียบเคียง และเก่าที่สุดอยู่ที่ไหนเราก็เลยทำไทม์ไลน์ไว้ให้ไงอย่างที่บอกว่า คำพระศาสดาเนี่ยนะมายังไงเราก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะต่างคนต่างอ้างคำศาสดาเนี่ยมันใช่ไหม
ครับ
นะนี่เอาแบบหลักฐานแบบโลกโลกก่อนนะ ว่าในโลกเนี้ยมีคำศาสดาอยู่ตรงไหน นะ ปรากฏว่า เวลาเราหาไปในโลกเนี่ยในโลกเนี่ยมีหลักฐานเยอะ เราก็จะให้ดูว่ามีหลักฐานอะไรบ้างเช่นว่า ในของประเทศไทยก็มี บาลีสยามรัฐมีใบลานอักษรขอม มีก้อนศิลาในยุคทวาราวดีที่ลพบุรีและเพชรบูรณ์ที่จารึกปฏิจจสมุปบาทข้อมูลเหล่านี้จะตรงกันหมด นะ แล้วก็ ในถ้ำอัฟกานิสถานที่ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่า ใบลานนี้แกะสลักเขียนอะไรไว้ และเป็นเศษใบลานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลย ไปทำกันที่นอร์เวย์นักโบราณคดีทั่วโลก ไปเรียง ข้อมูลตัวนี้ นะจนกระทั่งออกมาเป็นแผ่นใบลาน และมีรอยเขียน นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปช่วยกันแปลปรากฏว่าตรงกันกับพระสูตรในฉบับสยามรัฐ เห็นนะ คำพระพุทธเจ้าจะตรงกันจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกทุกคนจะใช้การทรงจำ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะเด่น ของ การถ่ายทอดคำตถาคตเพราะพระเจ้าจะไม่ให้บัญญัติเพิ่ม พระเจ้าบอกเลยภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น อืม นั้นข้อมูลในเนี้ยก็จะมีการบอกในตัวของมันเองว่าทำยังไงจะไม่ให้เสื่อมทำยังไงจะเจริญและจะสังเกตยังไง ดังนั้น คำพระพุทธเจ้าตัวเนี้ย จะมี ตรงกันทั่วโลกอยู่นั้นพระไตรปิฎกทั่วโลกเนี่ย จะเชื่อมโยงกันหมด การเชื่อมโยงกันเราสามารถตรวจสอบให้เห็นได้แต่ตอนนี้เราไปว่ากันความเก่าก่อนนะอืม
ครับ
ดังนั้นความเก่าเนี่ย ตรงนี้ก็คือไทม์ไลน์นะ อันนี้ประมาณ ปี หนึ่งพัน นะ แล้วก็เก่าที่สุดก็คือในยุคพระเจ้าอโศกซึ่งจารึกอโศกเนี่ยจะมีสามลักษณะคือก้อนศิลาแล้วก็ในถ้ำ แล้วก็เสาหิน นะ แล้วหลักฐานก็คือมีการ บ่งบอกถึงการ เผยแผ่คำศาสดาในช่วงยุคพระเจ้าอโศกเนี่ยไปถึงเก้าตำแหน่งทั่วโลกนะ อักษรตรงนี้เป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตนะ ที่เป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบัน และเฉียดพระพุทธเจ้าประมาณสองร้อยกว่าปีแค่นั้นเองที่พระเจ้าปรินิพพาน ดังนั้นในโลกนี้ไม่มีหลักฐานอะไรที่เก่ากว่านี้ นะและหลักฐานพวกนี้เนี่ยสอดรับ ไม่ขัดแย้งกันนะ นี่อันที่หนึ่ง
ครับ
นะ ทีนี้ ในคำศาสดาเนี่ยศาสดาบอกเลยว่าพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นั่นคือพระองค์ต้องมาแก้ที่พระองค์ก่อนถ้าคำพระองค์เนี่ยคาดเคลื่อน จะตรวจยังไง นะ พระองค์จะมี การพูดที่ต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกันซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สอง อันแรกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาด อันต่อมาคือคำพูดต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน อันที่สามคำต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล นะอ่า หลักการตรงนี้พระองค์ก็บอกเลยว่าไม่มีใครในโลกทำได้ นี่เป็นการตรวจสอบในแบบโลกุตระ ดังนั้นเวลาบอกว่าอันนี้คำภาษาลีบุตรตรวจไม่ได้
ครับ
เพราะว่าสาวกคำไม่สอดรับกัน